และเรื่องของยาเสพติดอันนี้เช่นเดียวกันก็คือคุณพ่อเนี่ยมาร้องกับทางตำรวจภูธรภาค 4นะครับบอกว่าลูกชายคลั่งยาอาละวาดคุณพ่อขอให้ตำรวจมาช่วยแต่กลายเป็นว่าลูกถูกวิสามัญคุณพ่อแบบนี้เกินไปทำให้ครอบครัวขาดเสาหลักนะครับคุณผู้ชมคุณพ่อชื่อว่าคุณพ่อสมสาเป็นชาวอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นมาที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 4มาร้องกับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4พลตำรวจโทสรายุทธ ขอให้ตรวจสอบการทำงานของตำรวจสภ.บ้านม่วงนะครับคืออยู่ที่สกลนครคุณพ่อบอกลูกชายถูกวิสามัญขณะที่เจ้าหน้าที่เนี่ยมาระงับเหตุลูกคลั่งในพื้นที่อำเภอบ้านม่วงนี่แหละเมื่อ 24 พฤศจิกายนคุณพ่อบอกเอ๊ะแบบนี้ตำรวจทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่าเพราะครอบครัวเนี่ยมีลูกชายที่คนเนี้ยที่ถูกวิสามัญถึงแม้ว่าจะมีอาการคลั่งแต่ก็เป็นเสาหลักในการทำมาหาเลี้ยงครอบครัวนะครับในวันนั้นที่แจ้งตำรวจไป ลูกชายเนี่ยพอคลั่งปุ๊บก็คือเดินเข้าบ้านคนอื่น
ครับ
ให้ตำรวจมาระงับก็คือจับตัวลูกชายไปเห็นว่าเกลี้ยกล่อมอยู่นานตั้งแต่ 5 โมงเย็นจนตีสองพอตีสองเนี่ยลูกก็วิ่งออกจากบ้านเนี่ยไปทุ่งนา ตำรวจวิ่งตามไปเป็นช่วงชุลมุนได้ยินเสียงปืนดังขึ้นลูกชายเสียชีวิตแล้วนะครับ
ครับ
ถูกยิง3จุดที่ต้นขาหลัง2ข้างท้ายทอยอีกจุดหนึ่งแล้วหลังจากนั้นตำรวจก็ไม่ได้อธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ญาติฟัง
คือครอบครัวบอกเลยครับตอนนี้คาใจนะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถ้าลูกชายต่อสู้กับตำรวจทำไมถึงมีบาดแผลถูกยิงเข้าที่ด้านหลังแล้วลักษณะร่างเนี่ยคว่ำหน้าลงไปอยากให้ทางผู้บัญชาการภาค 4 ตรวจสอบเรื่องนี้แล้วก็ชี้แจงกับครอบครัวครับ
ผมมันจะเกิดเขาก็เหตุ แต่เขาแต่ไรยาบ้าเป็นล้านๆสำคัญแม่นก็บ่ฆ่าเขาทีม <laughs> อันนี้ผมมีหยังก็จะไปฆ่ามันเห็นหยังตั้งแต่ผมเลยสงสัยบางนี้ ความเป็นจริงมันอยู่เมืองใดความเป็นธรรมมันมีบ่เจ้าหน้าที่เนี่ย ว่ามีอำนาจจะฆ่าไปก็ฆ่าได้ทีคันไผบ่พอใจก็ไผธรรมดาคนข้างยามันเบิดฤทธิ์มันก็จอดมันก็ต้องนอนเฮ็ดหยังมันเฮ็ดหยังได้ มันเป็นไรยิงคนบังบังบังไป ผมก็ยังยอมรับอยู่เอาปืนลูกดอกยิงมันก็ล้มไปแล้วมันก็อยู่แล้วมีไม้งามค้ำก้อมก็เสร็จไปแล้วนะ บ่จำเป็นที่ว่าไปยิงปืนไทย ที่ไปยิงซ้ำมันอีกนะอยากให้เพื่อนนั่น เบิ่งก็ดีไง ก็อยากให้เพื่อนสอบสวนให้ไหมเนี่ยสอบทั้งเพิ่นบ่ได้เอาทั้งตำรวจบ้านม่วงอะนะ
คือพ่อบอกเลยตำรวจทำเกินกว่าเหตุไปไหมนะฮะและอีกหนึ่งประเด็นอยากจะให้มีการตรวจสอบการทำงานของตำรวจนะครับเพราะว่าพอมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตำรวจไปข่มขู่ชาวบ้านบอกอย่าไปพูดอะไรกันนะถ้าจะพูดเนี่ยต้องอิงตามทุกอย่างในสำนวนนะครับอยากให้ทางผู้บัญชาการภาค
ครับ
4 ช่วยตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยทำไมต้องมาสั่งว่าห้ามพูด
ครับ
นะเพราะลูกชายของคุณพ่อเองก็เป็นเสาหลักของครอบครัวพอมาถูกยิงเสียชีวิตแบบนี้อยากได้ความชัดเจนเรื่องของการเยียวยาด้วยนะครับนอกจากคุณพ่อ มีหลานนะครับ หลานก็เล็กอยู่เป็นลูกของคนตายเนี่ยก็ต้องดูแลกันต่อ ถ้าเรื่องนี้ไม่คืบหน้าจะมาร้องกับผบ.ตร.ให้ช่วยเหลือ
ครับ
พ่อใช้คำว่าเป็นชาวบ้านที่ตายจากการทำงานของตำรวจนะครับ
เนาะการอธิบายกับญาติสำคัญที่สุดนะครับคุณผู้ชมครับ